ารโรงเรียนนะครับ ก็คือนายจรูญจันเอี่ยมนะครับ ท่านฟังเสียงก็คงจำหน้าได้นะครับว่าเป็นคนไหน สีประจำโรงเรียนสีน้ำเงินชมพู ฉลาดรอบรู้ประหยัดพัฒนาเห็นคุณค่าความเป็นไทย คือคำขวัญของโรงเรียนนะครับ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงนิติพรอยู่ทอง พระปาโรงเรียนนะครับหนูน้อยตัวเล็กๆป.1 ถึงป.3 เท่านั้นนะครับ เด็กหญิงอุตมาเด็กหญิงชนนิการเด็กหญิงวิภานันท์เด็กหญิงวันนิสาเด็กหญิงพรพิมลเด็กหญิงณัฐิชาเด็กหญิงพิพาดาเด็กหญิงมนัญญาเด็กหญิงปาลิตาเด็กหญิง รประภาเด็กหญิงอนัญญาและเด็กหญิง ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงสิริ เพชรจันทร์จุดเด่นของขบวนเทิดไท้ธงราชัน ตามรอยพ่อ เน้นความพอเพียง นะครับ นบพิตำเป็นโรงเรียนชายแดนนะครับบ้านพิตำของอำเภอนบพิตำนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ วันนี้เรามีความมุ่งมั่น เราประสานความร่วมมือความสามัคคีเราเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเป็นตัวแทนของอำเภอ3 ปีซ้อน นะครับ เราย้ำเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวสู่กรุงจริงนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคณะ สู่กรุงจริงของเราและที่สำคัญหนูน้อยของเรานะครับ ต้อนรับเปิดบ้านพิตำนะครับเข้าสู่การท่องเที่ยวของกรุงจริงครับ
ครับขบวนพาเหรดนะครับขบวนต่อไปของโรงเรียนบ้านนบ โรงเรียนบ้านนบตั้งอยู่ที่หมู่ 1ตำบลกรุงจริงนะครับ ขณะนี้มีนักเรียนทั้งหมด 123 คนครู 10 คนและก็บุคลากรทางการศึกษา 2 คน ผู้บริหารก็คือ ท่านผู้อำนวยการสันติจิตหอมคุณ สีประจำโรงเรียนสีเขียวขาวนะครับ คำขวัญของโรงเรียนศึกษาดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม